หมอปลายทำนายดวงประเทศไทยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรนั้น ฟังแล้วขนลุก หมอปลาย พรายกระซิบ ทำนายดวงประเทศไทยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไร พร้อมเผย ห้า อันดับเดือนเกิดดวงสุดปัง ฟังแล้วมีขนลุก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดัง และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ สำหรับหมอปลาย พรายกระซิบ ที่ล่าสุดได้ออกมาเผยคำทำนายดวงประเทศไทยครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการรู้หน้าไม่รู้ใคร ซึ่งมีการเปิดดวงครึ่งปีหลังของประเทศไทย ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจ การเมือง วงการบันเทิง พร้อมเผย ห้า อันดับเดือนเกิดดวงสุดปัง สำหรับเศรษฐกิจ อย่างแรกคืออยากให้ป้องกันเรื่องเศรษฐกิจก่อนเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นมันกำลังเริ่มครุกรุ่นแล้ว เดี๋ยวจะมีเรื่องต่างชาติเข้ามา เขาจะมาสร้างความกลัวให้กับคนในประเทศและนอกประเทศอีก อันนี้ก็อยากให้ระวังไว้เยอะๆ การเมือง การเมืองเหนื่อย นายกอาจจะต้องเดินเหินไม่คล่องมาก มีคนต้องเกาะหน่อย ยังต้องลุ้นอีกพักหนึ่งเลย น่าจะก่อนถึงปีหน้า น่าจะต้องสู้กันอีก เพื่อให้เขากลับไปพักก่อนเรื่องวงการบันเทิงในประเทศไทยดีกว่าช่วงโควิดมาก แล้วก็มีหลายๆคนที่ผลิตของตัวเองขึ้นมา แล้วรวยปังๆเลย ทั้งเครื่องสำอาง ของกิน ของเย็น ไอศกรีม ของเย็น คู่รักในวงการจะมีเลิกกันเพิ่มขึ้นอีก นอกจากนี้หมอปลายยังได้เปิด ห้า อันดับเดือนเกิด อยากได้อะไร มูอะไร ปังทุกเรื่อง ได้แก่อันดับหนึ่งเดือนมกราคม อันดับสองพฤษภาคม อันดับสามมิถุนายน อันดับสี่พฤศจิกายน และอันดับห้าธันวาคม